พ่อบาบิน spoil เพิ่มแล้ว น้องลิซ่าเตรียมหวนคืนปารีสอีกครั้ง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมต่อในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP ฝากกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้อาจจะมาอัปเดตข่าวสารของน้องลิซ่าค่ะ การอัปเดตนี้มาจาก CEO แบรนด์เครื่องประดับระดับโลกอย่าง BVLGARI เมื่อคุณพ่อบาบินมาอัพ IG Post เป็นรูปถ่ายคู่กับน้องลิซ่า และทำท่าแบบฉงนสงสัยยังไงนะแบลกรุบ และน้องลิซ่าถือกระดาษสีขาวที่เขียนเครื่องหมาย question mark พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า จะเกิดอะไรขึ้นต่อไประหว่างลิซ่าและ BVLGARI เราทำงานเบื้องหลังในกรุงโซลเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และคิดหาแนวทางการทำงานร่วมกันในไอเดียที่ฉีกแนวพลิกโฉมใหม่ คุณลองเดาดูและรอดูได้เลยครับ ต้องขอบคุณลิซ่าอีกครั้ง และพบกันที่ Paris Couture Week มันพีคตรงนี้ค่ะคำว่า thanks again Lisa and see you in Paris Couture Week พ่อบาบินมาทำให้พวกเราลุ้นอีกแล้ว ยังไม่พอแค่นี้พ่อมากระตุ้นต่อมอยากรู้ต่อ เมื่อมาอัพ IG Story เป็นภาพเดียวกันกับภาพโพสต์ IG และเขียนตั้งคำถามว่า พวกเรากำลังคุยกันเรื่องอะไร ระหว่าง A อีเวนต์ใหม่ B แคมเปญใหม่ C นาฬิกาใหม่ หรือ D จิวเวลรี่ใหม่ นั่นไง คุณพ่อบินจะเล่นเกมเก่งไปไหน เฉลยเฉลยไปเลยก็ได้ อ่ะแต่ใดๆก็ตามต้องขอชื่นชมพ่อบินมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความใส่ใจกับลิซ่าขนาดนี้ ขยันพาออกงานออกสื่อโปรโมทให้ตลอด ถึงแม้ว่าแบรนด์จะมี global ambassador หลายคน แต่ก็ให้ความพิเศษในการทำงานและไปร่วมงานกับลิซ่าเสมอ อีกทั้งเป็นแบรนด์ที่ CEO ลงมาพูดคุยเป็นกันเองกับแฟนคลับ เพื่อตอบสนองความต้องการของแฟนๆ ได้เป็นอย่างดี แถมในช่องทาง Official ของแบรนด์ ยังโปรโมทและให้เกียรติน้องในทุกโอกาส พ่อบาบิน best boy ที่หนึ่งแบบนี้ได้ใจแฟนๆ ไปสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณพ่อบาบินมากๆเลยนะคะ กราบค่ะ และพอพ่อพูดถึง Paris Couture Week ที่กำลังจะมาถึงในระหว่างวันที่ 3-6 กรกฎาคมนี้ แอดขอพูดถึงคำว่า haute couture นิดนึงนะคะ ซึ่ง haute couture เป็นการสร้างสรรค์เครื่องแต่งกายให้เข้ากับผู้สวมใส่โดยเฉพาะ haute couture เป็นแฟชั่นหรูหราที่ทำขึ้นด้วยมือตั้งแต่เริ่มจนจบ ทำอย่างมีคุณภาพสูงราคาแพง และบางครั้งใช้ใยผ้าที่ไม่ธรรมดา มีการตัดเย็บอย่างบรรจงในรายละเอียด และจบงานด้วยช่างเย็บผู้มากประสบการณ์ เทคนิคต่างๆทำด้วยมือจึงใช้เวลานาน ดังนั้นแบรนด์ที่ได้โชว์ในงานครั้งนี้จึงมีไม่มากนัก เพราะต้องผ่าน criteria เกณฑ์บรรทัดฐานของการเป็นโอกูตู และอย่างที่พวกเรารู้ว่าน้องลิสเป็น GBA ของแบรนด์ Celine ด้วย แอดถึงกับไปส่องดูตาราง Paris Fashion Week เลยค่ะ ว่า Celine มีคอลเลกชันโอกูตูในครั้งนี้ไหม และพบว่าไม่มีแบรนด์ Celine ที่อยู่ในตาราง Paris Couture Week นี้เลยค่ะ ซึ่งงานนี้ถ้าน้องได้ไปจริงๆ ก็ต้องลุ้นกันอีกทีว่าน้องจะใส่แบรนด์ไหนไปเข้าร่วมงานนะคะ หรือไม่แน่ Celine อาจจะ custom made ตัดเสื้อผ้าโดยเฉพาะให้น้องเอเหมือนอย่างตอนที่น้องใส่ชุด custom made จากแบรนด์ Celine ขึ้นรับรางวัลบนเวที MTV Video Music Awards 2022 งานนี้ต้องติดตามตอนต่อไปค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไร คิดว่าน้องลิซ่าของเราจะได้ไปร่วมงาน Paris Couture Week กับ Bulgari ครั้งนี้ไหม แล้วถ้าน้องไปร่วมจริงๆ เพื่อนๆอยากเห็นน้องใส่ชุดจากแบรนด์อะไร สีไหนทรงผมยังไง โอ้ยเดาทางยากมาก แต่ลองเดากันมาเล่นๆ สนุกๆนะคะ นี่แอดก็ไม่ได้คาดหวังนะ แต่ตั้งตารอเลยแหละ โอ้ยแอดตื่นเต้นอยากเห็นลิซ่าออกงานแล้ว ยังไงเม้นมาพูดคุยกันเยอะๆเลยนะคะ รักเพื่อนๆมากมายขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนเลย ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย